ตรวจโควิดฟรี อาคารบี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะ ตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม ถึงวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2564 สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการแจ้งข่าวจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งร่วมมือกับพันธมิตรในการให้บริการตรวจโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ข่าวจาก Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ วันที่ 30 สิงหาคม พ.ศ. 2564 แจ้งว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ร่วมมือกับคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์ และมูลนิธิหลักประกันสุขภาพไทย จัดโครงการตรวจคัดกรองโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ Antigen Test Kit หรือ ATK ในวันที่ 31 สิงหาคม ถึงวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2564 นี้ โดยขอเชิญกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพในภาคบริการ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มร้านอาหาร พนักงานเสิร์ฟ พนักงานขาย ร้านนวด ร้านตัดผม เสริมสวย และประชาชนกลุ่มเสี่ยง ทั้งคนไทยและแรงงานข้ามชาติ มารับการตรวจได้ที่ลานจอดรถ ชั้น 4 อาคาร B ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยเบื้องต้นตั้งเป้าว่าจะตรวจให้ได้ประมาณวันละ 1,500 ราย เป็นการให้บริการฟรี ผู้รับการตรวจไม่มีค่าใช้จ่าย และจะรู้ผลใน 30 นาที พร้อมรับใบรับรองผลการตรวจได้หลายช่องทาง ทั้งการแจ้งผลให้ทราบผ่านทางมือถือ การรอรับใบรับรองผลการตรวจที่หน้างาน หรือดาวน์โหลดจากระบบออนไลน์ก็ได้ หากผลตรวจเป็นบวก ถ้ากลุ่มไม่มีอาการ ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จะจับคู่กับคลินิกเพื่อรับการดูแลแบบ Home Isolation หรือกลุ่มที่มีอาการก็จะเข้า Hospitel ของโรงพยาบาลปิยเวชพร้อมรับยาฟาวิพิราเวียทันที ทั้งนี้ประชาชนที่ไปรับการตรวจคัดกรองและต้องการใบรับรองผลการตรวจ ขอให้เตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาพาสปอร์ตสำหรับแรงงานข้ามชาติจำนวน 2 ใบ เผื่อไว้ในกรณีที่ระบบออนไลน์มีปัญหา โดยสามารถลงทะเบียนจองคิวล่วงหน้าได้ที่เว็บไซต์หรือ Walk in มาตรวจได้ สำหรับการจองผ่านเว็บไซต์ สามารถจองได้ที่เว็บไซต์ ซึ่งเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้ที่ใน YouTube ที่ด้านล่างนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดในการเข้ารับบริการการตรวจคัดกรองโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK จากความร่วมมือของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์ และมูลนิธิหลักประกันสุขภาพไทย ซึ่งต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานมาณโอกาสนี้ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ